สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ 3ชาติอาเซียนจับมือรัสเซียหวังแก้พิษเศรษฐกิจ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัสเซียด้วยความหวังที่จะควบคุมภาวะเงินเฟ้อและกระตุ้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายการบินแห่งชาติของรัสเซียหรือ Aeroflot จะกลับมาให้บริการ บินระหว่างมอสโกและภูเก็ตของไทยตามปกติภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ซึ่งภูเก็ตถือว่าเป็นปลายทางการท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียแต่เส้นทางบินดังกล่าวได้ถูกระงับไป หลังเกิดสงครามยูเครนรัสเซีย อย่างไรก็ดีการกลับมาดำเนินการใหม่ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อภาคการท่องเที่ยวของไทยและด้วยเหตุที่จีนยังคงใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์อยู่รัสเซียจึงกลายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาไทยมากที่สุดในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ ไทยจึงตั้งเป้าหมายจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียให้ได้1ล้านคนภายในปีนี้ นอกจากนี้ไทยและรัสเซียนั้นยังได้ตกลงที่จะขยายการค้าแบบทวิภาคีให้ได้มูลค่าแตะ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2566 ซึ่งมากกว่าปี 2564 เกือบ 4 เท่า อีกทั้งไทยยังมีการส่งออกรถยนต์และอาหาร และนำเข้าน้ำมันดิบและปุ๋ยจากรัสเซียด้วย ขณะเดียวกันเวียดนามและรัสเซียก็มีการเจรจาในเรื่องของการขยายการส่งออกข้าวสาลีเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยการส่งออกข้าวสาลีของรัสเซียไปยังเวียดนามลดลงกว่า 190,000 เมตริกตันในปี 2564 จาก 2.6 ล้านเมตริกตันในปี 2561 หลังจากพบการปนเปื้อนของเมล็ดทิสเซิลในข้าวสาลี อย่างไรก็ดีรัสเซียจะส่งข้าวสาลีแบบปลอดเมล็ดทิสเซิลรุ่นทดลองให้เวียดนามโดยเร็วที่สุดภายในต้นเดือนกันยายนซึ่งข้าวสาลีถูกใช้อย่างกว้างขวางในเวียดนามสำหรับการทำขนมปังและเส้นก๋วยเตี๋ยว เวียดนามเองก็หวังว่าจะควบคุมราคาภายในประเทศจากการเพิ่มการนำเข้าจากรัสเซีย ขณะที่เมียนมาก็กระชับความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยจะเริ่มนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียโดยเร็วที่สุดภายในเดือนกันยายนภายใต้ข้อตกลงที่เจรจากันไว้ตอนนายมินอ่องลายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาได้เดินทางไปเยือนรัสเซียในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จากการรายงานของสื่อเมียนมากล่าวว่านายมินอ่องลายได้เดินทางไปยังรัสเซียเพื่อเข้าร่วมกับ Eastern Economic Forum และไปพบปะกับรัฐบาลเพื่อยกระดับความร่วมมือแบบทวิภาคีด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วย โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวล่าสุดของไทยที่ร่วมมือกับรัสเซียในการจับมือร่วมกันพลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังภาวะโควิด -19 หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับปตท.ได้รับอนุมัติการสนับสนุนการลงทุนมูลค่ากว่า 36,100 ล้านบาทเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกันกับ Foxconn บอร์ด BOI อนุมัติส่งเสริมการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่หนึ่งในนั้นคือกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ของบริษัท Horizon Plus จำกัดที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างปตท.กับ Foxconn มูลค่ารวมกว่า 36,100 ล้านบาทจับตาการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้าของปตท.กับ Foxconn ดวงใจอัศวะจินตจิตเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI เปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือบอร์ด BOI ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้อนุมัติส่งเสริมการลงทุนโครงการขนาดใหญ่รวมมูลค่ากว่า 29,478 ล้านบาทประกอบด้วยกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ของบริษัท Horizon Plus จำกัดมูลค่ากว่า 36,100 ล้านบาทโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินของบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดมูลค่ากว่า 162,318 ล้านบาทกิจการผลิตเส้นใยและกิจการผลิตผ้าที่มีคุณสมบัติพิเศษของกลุ่มบริษัท Kingboard Holding มูลค่ารวม 8,230 ล้านบาทการขยายกิจการผลิตไฟฟ้าระบบโคเจเนเรชันของบริษัท IRPC Clean Power จำกัดมูลค่า 2,830 ล้านบาททั้งนี้บริษัท Horizon Plus จำกัดเกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทอรุณ Plus จำกัดบริษัทย่อยของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทหลินยิ่ง International Investment จำกัดบริษัทในกลุ่มของบริษัทหงไห่ Precision Industry จำกัดหรือ Foxconn เทคโนโลยีกรุ๊ปร่วมกันจดทะเบียนจัดตั้งมีสัดส่วนการลงทุนของอรุณพลัสที่60%และหลินยิ่ง40%ตามลำดับตามแผนความร่วมมือด้านการลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในประเทศไทยโดย Horizon Plus มีเป้าหมายที่จะก่อตั้งโรงงานผลิต EV บนพื้นที่กว่า 350 ไร่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ของไทยมีกำหนดแล้วเสร็จสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อวงเล็บรถนั่งส่วนบุคคลออกสู่ตลาดได้ภายในปี 2567 มีกำลังการผลิตที่ 50,000 คันต่อปีในระยะแรกและจะขยายกำลังการผลิตไปถึง 150,000 คันต่อปีภายในปี 3 เพื่อให้สอดรับกับความต้องการใช้ EV ทั้งภายในประเทศและภูมิภาคอาเซียนที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพิ่มสิทธิประโยชน์จูงใจลงทุนผลิตแบตเตอรี่ EV นอกจากนี้ที่ประชุมบอร์ด BOI ได้เห็นชอบเพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อจูงใจให้เกิดการลงทุนผลิตแบตเตอรี่ยานพาหนะไฟฟ้า EV ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์หรือแบตเตอรี่เซลล์ระดับโมดูลและกิจการผลิตแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงผ่านการเพิ่มระยะการให้สิทธิประโยชน์และลดหย่อนอากรขาเข้าวัตถุดิบและวัสดุจำเป็นในกรณีที่ผลิตจำหน่ายในประเทศจาก2ปีเป็น5ปีทั้งนี้กรณีโครงการที่ยื่นขอรับการส่งเสริมและได้รับอนุมัติไปแล้วสามารถแก้ไขโครงการเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์ใหม่ได้เช่นกันปัจจุบันมีโครงการได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ในกิจการผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานพาหนะไฟฟ้าจำนวน 16 โครงการจาก 10 บริษัทรวมเงินลงทุน 4,820 ล้านบาทและมีโครงการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนในกิจการผลิตแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงรวม 3 โครงการมูลค่าเงินลงทุน 6,746.1 ล้านบาท